สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับผม รัก PattaP น้อยๆ แต่รัก PattaP นานๆนะครับผม ปี 2022 นะครับ เกม Ark Mobile ยังมีใครทำ quest รายวันอยู่อีกหรือไม่นะฮะ <laughs> โอ้ย เกมไม่อัปเดตเลยอ่ะ ก็มีแต่เดิมๆเนาะ เอาล่ะ ถ้าใครยังทำ quest รายวันอยู่นะครับ เรามาทำด้วยกัน สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้หรือว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ สงสัยว่า อะไรวะ คุยอะไรกันวะ ก็คือพี่จะทำการเตรียมทุกสิ่งอย่างนะครับ ให้มันง่ายสำหรับการทำ quest รายวันให้มันไว แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้ ปิ๊ง คลิปนี้นะครับ เราจะได้แบบทำ quest รายวันได้ง่าย เพราะว่าวิธีการหา amber ในเกม Ark Mobile ในปี 2022 นั้นค่อนข้างจะยากถึงยากมากนะฮะ เอาล่ะ สำหรับวันที่ 24 นะครับ ซึ่งเป็นวันแรกที่พี่จะพาทำต่อจากคลิปที่แล้ว ก็จะเป็น quest พี่เปลี่ยนวันที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็น quest อะไรดูดิ ปึ๊บ อ๋อ เขาให้เลี้ยงลูกลิโตโปซัวนะครับ เราก็ต้องทำให้เขาไข่ออกมาก่อนนะครับผม เปิด Enable Learning นี่แหละพี่ก็จับเขาใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็รอให้ไข่ออกมา แล้วก็ฟักไข่ออกมาให้ได้ลูก แล้วก็กดเคลมลูก แล้วก็จะสำเร็จ quest นั่นเอง แต่ว่าระหว่างนี้ พี่ผสมพันธุ์คุณเต่าด้วยเลยดีกว่า คุณเต่าผสมได้ปะ คือเราสามารถผสมไข่นะครับ เอาไข่ออกมาแล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้ก่อนได้ เมื่อมี quest มาแล้วก็หยิบไข่ออกมาจากตู้เย็นมาแบบฟัก มาฟัก ทีหลัง ก็สามารถ สำเร็จ quest ได้เช่นกัน ได้ปะเนี่ย ได้ไหม อ๋อ มันยังไม่ได้ตัวนี้ แต่ครั้งที่แล้วนะครับ มันยังไม่ครบเวลา ต้องรอให้ครบเวลาก่อน มันพี่ผสมพันธุ์ไอ้นี้แล้วกัน เป็นพาราซัวแล้วกันนะครับ แล้วตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้มาจากไหนเนี่ย อ่ะ พี่จะเอาไข่ใส่ไว้ใน ตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามี quest พี่จะได้ไม่ต้องมาคอยรอแบบนี้ไง เอ้ย ไม่ได้ขี่ไอ้เปลือกเอ้ย กดผิด อ่ะ ผสมพันธุ์กันนะลูกนะ แล้วก็ตัวโดโดอีกนี่ว่า โดโดด้วย โดโดด้วย อ่ะ ผสมให้หมดเลย อีกตัวนึงมองไม่เห็นว่าเห็นละ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ผสมกันนะลูกนะ ผสมกันยัง โอเค จะมีอยู่4ชนิดนะครับ ที่ quest มันมักจะให้ผสมอ่ะ ก็จะมีตัวโปซัว มีโดโด มีพาราซอ แล้วก็มีคุณเต่านะฮะ อันนี้ใกล้ได้ยังครับ โอเค อีก3นาทีใช่ปะไม่ใช่ดิ อีก60อีก30กว่าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ น้อง 98% 99% ปุ๊บ ไข่มาแล้ว ไข่อยู่ไหน ไข่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องก้มลงหน่อยนึง มองไม่เห็น อันนี้ง่ายๆ ปุ๊บ หยิบไข่ขึ้นมาแล้ว หยิบไข่ขึ้นมาแล้ว ของโดโดได้ยังโดโด เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนน้อง ปิด Enable Learning 2ตัวนี้ก่อน เห็นแล้วปุ๊บโอเค โดโดออกยังลูก โดโดยังไม่ครบเวลานะครับ 79% พาราซอล่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว พาราซอได้ก่อนโดโดได้ไงวะ 99% ปุ๊บไข่ออกมาแล้วไหนวะ ไหนวะเอาไข่ของเจ้ามา อยู่ข้างในนู้นเอามาปุ๊บโอเคเป่าให้หยุดก่อน หยุดก่อนลูกหยุดก่อนปล่อยให้มันเดินนะมันจะบั๊กนะครับ มันอาจจะบั๊กแล้วก็ออกมาข้างนอกเองได้ เรียบร้อย ออกไม่ได้อีกทีนี้ออกไม่ได้อีกเอา ขอออกหน่อยโดโดน่าจะได้แล้วนะ โดโดจะเอาไข่มาปุ๊บโอเคได้ไข่มาแล้วครับทั้ง3ชนิดนะ พี่ก็จะเอา2ใบที่เขาไม่ต้องการ อันนี้ต้องการไหมพาราซอไม่ต้องการใส่ไว้นี้ก่อนนะครับเมื่อมี quest มาพี่ก็ค่อยเอามาฟักนั่นเองนะฮะ เราต้องการเป็นตัวนี้เนาะ จุดไฟก่อนปึ๊บ ปึ๊บอ้าว โอเคจุดไฟปึ๊บปึ๊บไม่มีไฟเหรออ้าว นี่ว่าเนี่ยฟืนใส่ไว้แล้วนะ เอาแทสไปแล้วกัน ปึ๊บเปิดขึ้นมา เอาไปแค่นี้พอ อันนี้ล่ะ ปึ๊บได้อยู่นะครับ โอเค แล้วก็ drop ไปเลยปึ๊บ เอาละจากนั้นก็รอนะครับผม รอให้แถบเหลืองลดลง5นาทีรอ5นาทีโอเคครับผมเดี๋ยวพี่รอไปเนาะ เอาละครับผมหลังจากที่เราคอยมาเนิ่นนานนะครับผมประมาณ5นาทีนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือ7วินาที มา แม่ มันเป็นช่วงเวลาที่มันรอคอยนานแสนนานเหลือเกิน โค อยู่ไหนวะเนี่ยน้องอยู่ไหนวะ ออกมาแล้วไม่ใช่หรือ อ๋ออยู่นู่นไงตัวเล็ก ตัวเล็กๆน่ารักนะครับเคมาเลยปุ๊บสำเร็จ quest ครับนี่ ได้มา4 amber นะครับ ตอนนี้น้องยังเฉยๆใช่ไหมเห็นว่า4 amber ยังเฉยๆเมื่อไหร่ที่พี่ทำจำนวนวันมากขึ้นแล้วน้องอย่ามาอิจฉาพี่ไม่ได้นะฮะ ไปไหนแล้ววะน่ะ โอเคอยู่นี่นะลูกนะ ไม่ต้องไปไหนนะคะโอเคมาเดี๋ยวพี่เปลี่ยนวันที่ ดูว่า quest วันถัดไปนะครับให้ทำอะไร ต่อมานะครับ quest วันที่26ให้ทำอะไรมาดูกัน แถมแถม แถมแถมอ้าวไม่ขึ้นมาเหรอ อ๋อ enter fishing rod ครับก็คือไปตกปลาในบริเวณที่กำหนด นี่กำหนดตรงไหนแล้วเนี่ย นู่นเลยอ่ะแถวแถวนู่นแถวแถวไอ้ถ้ำลาวานะครับอ่ะมาเตรียมอุปกรณ์ตกปลากัน พี่จะเตรียมไปเป็น เฮ้ยพี่ว่าพี่คราฟไอ้นี่มาแล้วนี่ว่าไปไหนวะ อยู่ในตัวไอ้นี่เหรอ โอ้ยสงสัยลืมไว้ในตัวทาเปจลาว่ะพี่จะเอาไอ้นี้ไปด้วยครับไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่ลืมได้ไงวะเนี่ย ไปอ่ะเรียกว่าอะไรวะหนามอะรั้วหนามแล้วกัน นั่นแหละครับจะเอาไปด้วยเพราะว่า จะเอาไปป้องกันไงเวลาที่เราตกปลาอยู่อ่ะเผื่อตัวอะไรมากัดนะครับเอามาล้อมไว้ เบ็ดสีฟ้านี่สามารถหาได้ฟรีแบบสำเร็จรูปเลยนะครับจากถ้ำ hunter นะ แค่นี้เนาะเหยื่อใช้เป็นอะไรดีอะใช้เป็นแซฟแล้วกัน เราสามารถใช้เป็นเลือดปิงก็ได้นะครับเลือดปิงหรือว่าเป็น amber เป็นขี้ยูนิคอร์นก็ได้เฮ้ยพี่มีขี้ยูนิคอร์นอยู่นี่ว่า พี่มียูนิคอร์นอยู่ที่บ้านนะครับไปดูยูนิคอร์นที่บ้านนะครับขี้ยูนิคอร์นน่าจะตกได้ดีนะ ดีสุดน่าจะเป็น amber นะ amber ก็ใช้ตกปลาได้นะครับใช้เป็นเหยื่อ แต่ใครจะใช้ <laughs> เสียดายของ มาขี้ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นของข้าขี้หรือเปล่า ขอขี้หน่อย พี่ต้องตกปลาให้ได้3ตัวน้องอ้าวนายไม่ขี้เหรอ ที่อย่างนี้ไม่ขี้หรอกนะ นิสัยอะเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรตื่นเต้นวะ ยังไม่ยังเกิดขึ้น ใครทำอะไรลูกข้า อุ้ยเจ้า บังอาจมาก ข้าตั้งรูป passive อยู่ด้วยสิ ทะลึ่งบ้องทะลึ่งบ้องดีนะว่าเสียงเพลงมันแบบมันเตือนนะครับ ถ้าไม่งั้นก็โดนกัดจนตายแล้วน่ะ ยูนิคอร์นขี้แล้ว1อันมาเอาขี้มาได้แล้วขี้1อันนะครับ โอเคฮะโอเคฮะรู้เรื่องไป หาทาเปจลาก่อนเพราะพี่ต้องการเป็นตัว spike นะครับใช่ไหมวะ spike เนาะ ไอตัวที่เป็นรั้วลวดหนามมาน้อง เอามาฮะ เราว่าลืมไม่ตัวนายใช่ไหมนี่ถูกต้องครับเอามา ไปกันครับ ตามแผนที่เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นเลยนะ ไปสำรวจไปกัน อ๋อจุดที่เขาให้มาตกนะครับมันคือเกาะเสี้ยวพระจันทร์ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าล้อมสไปค์ก็ได้เอายังไม่ถึงเหรอ อ้าวใครแล้วมาตกตรงนี้ไม่ใช่เหรอฝั่งนู้นเหรอ เราต้องตามลูกศรไปตรงนี้เหรออ่ะตรงนี้ก็ตรงนี้ สำรวจรอนี่นะ ถ้าเป็นตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องล้อมสไปค์เลยครับเพราะว่ายังไงก็ไม่นั่นอยู่แล้วไง มันไม่มีสัตว์ดุร้ายอยู่แล้วก่อนเนี้ยอ่ะบริเวณแถวนี้เนาะ ไม่ได้อีกโอ้ต้องตามลูกศรในเป๊ะตรงนี้เหรอ ได้แล้วมันจะมีปลามากินให้ไหมเนี่ย วางเก้าอี้นะครับวางแม่งในน้ำดีไหม ตรงนี้แล้วกันให้หัวโผล่หน่อยหนึ่งเอ้ยมีปลาอยู่มีปลาอยู่ มีปลาอยู่นะครับ เอาเบ็ดไว้ที่ฮอตปลาก่อน อ่ะ แล้วก็ลากเอาเป็นขี้ยูนิคอร์นก่อนเลย ลากไปใส่นะครับ นั่งดิ ปึ๊บโอเคฮะ มาคว้างไป นี่ไงปลานี่ไงปลาคว้างไป ปื๊ดโชโอเคครับมากินดิลูกกินดิ กินเลยกินเลยกินเลยดมแล้วดมแล้วน้องดมแล้วดมแล้ว เอาไม่กินเหล่า กินดีกินดี ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมชายหาด ปลาแม่งฉลาดไม่ยอมกินเหยื่อ โอ้ยโอเคน้องไม่ยอมกินนะ ถ้าเรากด Tidy Save ปลามจะเกิดไหมวะน้องลองไหม ลองนี้เรากด Tidy Save ดิ มันไม่เกิดหรอก อุ้ย นั่น เสียเหยื่อไปเลย เปิดหน้าต่าง Tidy Save เพราะว่าไม่เกิดเพราะว่ามันอยู่ในระยะสายตาอยู่แล้วไงพี่คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ยูนิคอร์นใช้ไม่ได้แล้วเหรอ มันหยิบขึ้นมาไม่ได้แล้ววะน้องใช้ sap แล้วกันทั้งนั้นอะ โอ้เซ็งเลยต้องเริ่มใหม่อีกว่ะ อ่ะ อ้าวทำไมมันได้วะ อ้าวทำไมหยิบไม่ได้วะ หยิบเบ็ดขึ้นมาไม่ได้เป็นขี้เกลืออะไรเนี่ยอ้าวลุกกว่านี้ทั้งนั้นอะเป็นอะไรเนี่ยเปลี่ยนเก้าอี้นี่มีเก้าอี้อยู่ตัวตรงนี้พอดีครับ หรือเมื่อปีที่แล้ว นั่งดิ จมน้ำมาดิอันนี้หัวจมน้ำนะครับ ไม่ได้หายใจไม่ออกตายอะดิ กูยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย เอ้ามองไม่เห็นเก้าอี้ป่ะ มองเห็นขี้แทนเก็บขี้ก่อนก็ได้ปะ เอามาเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยปึ๊ด โอเคฮะ เฮ้ยไปกินแล้วกินแล้วมาแล้วมาแล้วกินแล้วกินแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาฮะขวาซ้ายขวาซ้ายขวาล่างล่างขวา ล่างซ้ายขวา ซ้ายล่าง เอาละครับได้มาแล้ว ได้เป็นเนื้อน่องแค่3อันเองอะนั่งคอยประมาณเกือบ20 นาทีเลย <laughs> เฮ้ย โอเคได้ไปแล้ว1ตัวครับ quest มันให้ตก3ตัว เอาต่อมาเดี๋ยวลองเป็น amber เลยเพื่อมันจะกินเร็วนะครับ โอเคครับผม amber มา ใครอยากกิน amber ชั้นละซีชั้นละซี ปื๊ดปู้ ฮะใกล้ๆแบบนี้จะมีปลาเหรอ โอ้ amber แบบคำใหญ่มากอะน้องก้อนมาเริ่มเลย เอาเดี๋ยวพี่จะลองดูนะครับว่า amber มันใช้เวลากินนานไหมนะฮะ เฮ้ยมีมามีตัวเล็กมากินแล้วกินแล้วกินแล้ว ไทกี้มาขวางว่ะมันเลยไม่กินหรือเปล่าคันจมูกอีกแล้ว กินดิกินลูกกินกินกิน ใช้ amber ตกแล้วต้องกินไวแล้วเปล่า แต่เหมือนมันยังไม่ขึ้นไอ้นี่พี่เลยอะตกลงพี่ตกไปเมื่อกี้พี่ได้ปะวะทำไมตรง enter fishing rod ด้านขวามือบนอะ มันไม่ขึ้นเป็นจำนวนอะไรให้เลยอะ หรือไม่ได้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงน้องเดี๋ยวเพื่อตกฟรีวะ เฮ้ยไม่ใช่เก็บเก้าอี้มาก่อนเก็บเก้าอี้มาก่อนเจ๊ ตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงโอ้ยตกฟรีไปตัวนึงอีกกูบ้า ต้องตรงนี้เหรอ ห่างนิดกันหน่อยไม่ได้เหรอ เพราะปกติมันจะมีแถบแบบนี้ขึ้นไงน้องโอ้โหเซ็งเลย โอ้ตกฟรีไปตัวเสียเวลาไป20 นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวโมโหเดี๋ยวไม่ทำเลยนะ หัวจมน้ำปะวะ น่าจะไม่จมนะ เอาละแอมเบอร์นี่แหละไป ไกลๆเลยบูม เอาก็ตกมาใกล้ๆเหมือนเดิม โอ้เสียเวลาฟรีเลยอ่ะ ต้องเริ่มใหม่อ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแต่ไม่กินว่ะ เซ็ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยกินเร็วกินเร็วกินเร็ว กินเร็วอยู่กินเร็วอยู่แชมเบอร์กินเร็วอยู่ เอาดีครับเอาดีครับเอาดีฮะ เอาดีครับเอาดีครับผมใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว มาโอเค ใช้ amber ตกก็ได้ของดีนะ อุ้ยพอดีเลย ได้เลือดปิงมาพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเลือดปิงตกดูบ้างนะครับ เอาละได้แล้ว1ตัวตาม quest นะครับแต่จริงๆเราตกไปแล้ว2ตัว แต่ว่าตกผิดจุดไปก็เลยไม่ได้นะฮะ ไกลไกล ไม่ได้เหรอ ปืดปืดอ้ายเลือดปิงบ้างครับเพื่อจะอร่อยนะ เอ้ยคันตา ไม่ไหวแล้วน้องยอมแพ้ว่ะ แพ้แอมเบอร์เหอะ มันไม่กินให้อ่ะ อะไรวะ เปลี่ยนเป็นแอมเบอร์ดีกว่า ยอมเสียไปเลยครับ ถือว่าเป็นการข้าม quest นี้ไปนะ ไปเอาแอมเบอร์นี่เอามากินเร็วๆหน่อยมา เอามาแล้วครับเนี่ยแอมเบอร์กินเร็วอ่ะน้องแม่ง ใช้แอมเบอร์ไงวะ ตัวใหญ่ด้วย มาดิเอาดิเอาดิแอมเบอร์เมื่อกี้ไม่ถึงนาทีเลยนะเนี่ยที่ลงไปน่ะ โอเคครับผมก็ได้พวกเศษวัตถุดิบนะครับ อ่ะมาอีกตัวหนึ่งแอมเบอร์ไปเลยครับผมถือว่า quest นี้เราไม่เอาตังค์ทำให้ฟรี ไป ขอให้กินเร็วๆนะ มันไม่ย่อนเนี่ยตรงขาวะเจ๊ เอ้ยกินแล้วกินแล้วไอ้ตัวนั้นแหละน้องไอ้ตัวที่มันกวนประสาทเรามาแต่แรกแล้วแหละ โอเคฮะเรียบร้อยครับ สำเร็จ quest ได้มา4 amber แต่ว่าเสียไป3 สรุป quest นี้ได้มา1นะฮะ เฮ้ยเซ็งวะ ไหนตัวไหนตัวไหนไม่ยอมกินของกูมานี่ดิ หายไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนไว้ตัวดำเมื่อกี้ โมโหอ่ะ โอเคครับผมมา เดี๋ยวพี่เปลี่ยนที่แป๊บนึงนะครับแล้วมาดูว่า quest ถัดไปเป็นคือ quest อะไรนะครับ เป็น quest วันพุธที่25นะครับ ทำอะไร อ๋อให้เราไปถ่ายภาพของ OV Raptor นะครับไปกัน มันยังมืดอยู่เลยอ่ะมองไม่เห็นนะเนี่ยโอเคน้องเจอแล้วครับ พี่เกิดจะเลิกทำคลิปแล้วนะเอาตรงนะเนี่ย มากระโดดลง โอ้ย พี่ใช้เวลาหาไป24 นาทีนะครับ24 นาที ก็นานอยู่นะ เอาละครับผม โอ้ยกว่าจะเจอ อยากจะยิงทิ้งก็แบบเราก็พระเอกไงเนี่ยโมโหเนี่ยโมโหอยู่นะเนี่ย วันหลังจะทำแบบนี้นะลูกนะ ได้5 amber ครับ โอเค เอาละครับผม <laughs> พยายามมาหาแถวบ้านนะแบบว่าจะได้แบบว่ากลับบ้านได้ง่ายๆไง เดี๋ยวแวะบ้านแป๊บกินน้ำก็หิวน้ำว่ะ <coughs> โอ้ยคอแห้งเลย โอเคครับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนวันที่ก่อนว่า quest วันถัดไปนะครับให้ทำอะไรนะ ต่อมาเป็นวันพฤหัสที่28นะครับผมมา ให้ข้าทำอะไรบอกมา โอ้ยหา quest แบบยากๆได้ปะ อะไรอ่ะ อ๋อให้เก็บ organic polymer นะครับโอ้ได้ง่ายๆเลยงั้น เรามีอยู่นะครับเนี่ยถ้าเราเกิดเราจับมาแบบนี้ เราก็ไม่ต้องไปฆ่าเพนกวินนะครับจับน้องหอยทากมาแบบนี้เลย เปิดให้เห็นเปิดให้เห็นปุ๊บเอามา ปุ๊บ ทำได้ quest อันนี้ค่อยง่ายหน่อย โอเคพี่ทำต่อเนื่องมาแล้ว11วันนะครับถึงตรงนี้พี่ได้ quest ละ5 amber แล้วนะ อิจฉาไหม อิจฉาก็มาทำกันนะครับผม quest รายวันน่ะ จะได้ amber ไปใช้กันนะครับ พี่เอาอันนี้ก่อนเอาออร์แกนิกไปเก็บก่อนมันหนักนะน่ะเห็นอย่างนั้นน่ะ นายฝาก organic polymer หน่อยมันหนักตัวเรา เอาไป ไปให้หมดเนี่ยเอาไปมันหนักตัวเรา โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมาที่อีกรอบครับผมดูว่าวันถัดไปให้ทำอะไร ต่อมาเป็นวันศุกร์ที่29นะครับ มา เอาง่ายๆนะง่ายๆนะแบบที่เตรียมไว้แล้วอะ ทำอะไรวะ อ๋อให้ tame ดันเคิร์กออกเตรียสนะครับผมก็คือปลาหัวแข็งนั่นเองเอาละพี่จับมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพี่เอาไปขังไว้ตรงนู้น อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายโอเคถือว่าชดเชยกันได้นะครับแต่เมื่อกี้พี่แบบพี่เซ็งมากเลยนะพี่รู้สึกแบบเฮ้ย เราเอาเวลาไปทำคลิปอื่นดีไหมอะคลิปแบบนี้คนก็น่าจะดูเยอะนะแล้วแบบอีกอย่างหนึ่งน้องก็น่าจะรู้กันหมดแล้วใช่ไหม มันก็ต้องทำให้มันสนุกไงในเมื่อเขารู้แล้วให้เขามาดูเขาได้ความสนุกไปด้วย จะแบบ <laughs> พี่เบื่อพอเราเบื่อก็ไม่รู้จะทำไงให้มันสนุกเนาะ เอาละครับผมสนุกสนุกโอ้สนุกสนุกโอ้ <laughs> เอาแล้วครับผมพี่ขังไว้ตรงนี้ นี่ในบ่อนี้เลยนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ สัตว์น้ำที่จะมี quest ให้จับนะครับ ก็จะมี ดันคึกออกเตียสกับปลามันท่า ไปลูกไปมองหน้ามัน นี่ เรียบร้อยสำเร็จ quest นะครับ ได้อีก5 amber นะครับ วันที่ 12 แล้วก็ปลากระเบนอยู่ตรงนี้นะนี่ ถ้าเกิดมี quest แล้วก็จะมามองหน้าเขาแบบนี้ คือที่พี่ไม่เอาไว้ เอ้าติด bug ที่พี่ไม่เอาไว้ในน้ำธรรมดา เพราะว่าเดี๋ยว พวกฉลามมันชอบมากัดไง นี่นะครับพอพี่จับตัวเลเวลไว้น้อย ไม่เน้นเลเวลนะครับ เน้นมาทำ quest ก็เลยจับตัวเลเวลน้อยมันจะได้จับง่ายๆไง อ่ะเปลี่ยนวันที่อีกรอบนึง ต่อมาเป็นวันเสาร์ที่ใช่ปะวันเสาร์ปะ วันเสาร์ที่29นะครับ มาดูดิ quest ให้ทำอะไร ว้าปวดฉี่มากเลยเนี่ย <laughs> นานแล้ว อ๋อให้เลี้ยงลูกพาราเซอร์ เราฟักไข่เขาไว้แล้ว เราก็แค่ ไปเอาไข่นั้น ใส่กองไฟให้มันออกมาเป็นตัวนั่นเอง แจมแจม แทมเตอร์แรมเดี๋ยวพี่จะมีซีรีส์ใหม่นะน้องนะ ดีไหมเป็นซีรีส์ที่แบบว่าท้าทาย คือเล่นตั้งแต่เริ่มอ่ะ จนสามารถลง dungeon ได้ให้ไวที่สุดนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก60วันดีไหมเหมือนเฮยอ้วนเลยอ่ะ60วันในเกมอ่ะ ให้คุณสามารถตั้งแต่เริ่มต้น ไปถึงสามารถจบ dungeon ได้1 dungeon นะครับ ดีป่ะดีป่ะ อ่ะ ก่อนอื่นวันนี้เอานี้ก่อนไข่พาราซอนะครับ ออกมา นั้นก็จุดไฟกันเหมือนเดิมเลย นี่โตยังลูก โตแล้วเนาะโอเคอยู่งั้นแหละ เราจุดไฟ จุดไฟ จุดไฟ ตอบไข่ไป ปึ๊บ รอ8นาที โอเคครับผม เดี๋ยวกลับมาเจอกันแล้วกันนะ เอาละครับผม เหลืออีก8วินาทีนะครับ <laughs> เอาละ <coughs> โอ้ย นานมากครับ มา1นาทีสุดท้าย ปึ๊บ ปึ๊บ เคมาแล้วฮะสำเร็จ quest แล้ว ได้มาอีก5 amber นะครับ วันที่13นะครับ เขาบอกว่าเหลืออีก2วันใช่ไหม เราจะได้เพิ่ม ไม่รู้เพิ่มกี่ amber นะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน เอาละ มาดูกันว่า quest วันถัดไปให้ทำอะไรนะครับ วันต่อมาก็จะเป็นวันที่31นะครับ พอดีเลยสิ้นเดือนพอดีเป๊ะ อ่ะ มาครับ ให้ทำอะไร ฮะ ให้ไปตกปลาอีกแล้วเหรอ อะไรวะ <laughs> คราวนี้ตรงไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้ อุ้ย ตรงไอ้เนี่ยน่ะ Hidden Lake อะ ที่เราฮิตสร้างบ้านกันในเกม Ark อะ โอเค โอเค ไปไปไป แต่ว่าตรงนี้นะครับ ค่อนข้างอันตราย เราจะต้องเตรียมไอ้นี่ไปด้วยน้อง ไอ้สไปซ์นะครับ เอาไปล้อมเนาะ เอาละครับ ไปเจอตรงนู้นเลย ไป โอเค กำลังเหมาะสม ก็ได้แต่รอครับจากนี้ไป เฮ้ยหรือว่าขี้ยูนิคอร์นมันเอาไว้ตกปลาวาฬอย่างเดียววะน้อง ตกปลาธรรมดามันไม่กินหรือเปล่า ที่เรารู้นะครับมันเอาไว้ตกปลาวาฬได้แล้วจะได้แบบเป็นบูปินลูกอมอ่ะลูกอมที่เราใช้ทำอิมปิ้นสัตว์อ่ะเนาะ หรือว่ามันไม่กินวะพี่เปลี่ยนเหยื่อเลยดีกว่า เอาเราไปใช้ amber เลยดีกว่าวะเกียดรอวะน้อง ยอมเสียสละ amber เลยดีกว่า amber มันกินเร็วดีนะครับ เพราะว่าพี่ได้5 เม็ดใช่ไหม ก็เท่ากับว่าถ้าพี่ทำ quest สำเร็จพี่ก็เสีย3แต่ได้2ก็ยังดีไม่เป็นไร ดีกว่ามันนั่งโง่ๆอยู่ <laughs> ไม่ไหวว่ะพี่เกียจรอจริงๆกินแล้วกินแล้วกินแล้วเนี่ยใช้ amber มันกินเร็วนะครับ ไอ้เกมบ้านี่ก็จะเอาแต่ amber อะ มาโอเคได้มาแล้วครับตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะ เอาล่ะใช้ amber ตลอดแล้วพี่ที่เกียจรอนะครับ amber มันประมาณ2 นาทีอ่ะได้เลยนะครับ ว่างปะเจ๊ โอเคจะได้กลับบ้านนอนนะฮะ <laughs> เอามาเนี่ยน้องไวมากไวมากไม่ถึงนาที ไม่ถึงนาทีนะครับถ้าใช้ amber เนี่ย มาดิครับอุ้ยไอ้เคมาไอ้เคมา ไอ้เคมาอย่าเพิ่งดิตกปลาอยู่บ้า โอเคได้แล้วได้แล้ว กัดกูทำไมเนี่ยกัดกูทำไมเนี่ย เอ้ยจะทำมาให้นายไอ้เคไอ้เคมาไอ้เคมาเก้าอี้พังเลยมั้งน่ะ เอ้ยนึกว่าเก้าอี้พัง ถ้าเก้าอี้พังนี่คือไม่มีใช้ต่อไง เฮ้ยมันใช่เรื่องไหมมันใช่เวลาไหมเนี่ย เอาล่ะมาต่อกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ปิ้ว เอาละ กินไวมากครับผมใช้ amber ก็ต้องพยายามทำให้ได้จำนวนวันเยอะเนาะ แบบว่าถ้าได้แบบ20 amber แบบเนี้ยมันก็หายไป3ไหนบ้าปะกินเร็วมากเลยยังพูดไม่จบเลย เฮ้ยปิรันย่าก็มามึงอะไรของมึงเนี่ยอุ้ยชุดแตกชุดแตกแล้วมากับชุดหนังด้วย โอ้ยเอากันใหญ่เอากันใหญ่โอเคมามา อุ้ยกูเจ็บนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเลือดลดเลือดลดลุกดิแย่ลุกดิฟันมันฟันมัน มันใช่เรื่องไหมมันใช่เรื่องไหม มันใช่ไหม <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย เราก็ว่าเราล้อมข้างหลังนะครับจะไปล้อมข้างหลังมันมาข้างหน้าทั้งนั้นน่ะ เอาละสำเร็จ quest แล้วยูฮู เอาละครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะฮะกับการทำ quest รายวันนะฮะเอาละพี่ๆไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ